การทดลองที่อาจจะพิสูจน์ว่าทฤษฎีฟิสิกส์ปัจจุบันของเรามันผิด เดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นักวิทยาศาสตร์ได้เอาธาตุเหล็ก gallium ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ตัน ไปใส่ไว้ในแทงก์แล้วก็ทิ้งมันไว้เฉยๆ gallium คือธาตุเหล็กชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างแปลก เพราะมันเป็นของเหลวที่อุณหภูมิ สามสิบ องศา ซึ่งสิ่งที่เขาพยายามมองหาใน gallium ห้าสิบเจ็ด ตันอันนี้ก็คือนิวทริโน นิวทริโนคือหนึ่งใน particle ที่เรารู้จักน้อยที่สุดในจักรวาล เพราะว่ามันแทบจะไม่สัมผัสกับอะไรเลย เราก็เลยต้องใช้ gallium เป็นจำนวนเยอะมากๆ ถึงจะมีโอกาสที่นิวทริโนจะมาสัมผัสกับ gallium สักอะตอมหนึ่ง กระบวนการที่เขาพยายามมองหาคือกระบวนการที่เรียกว่า neutrino capture ซึ่งคือกระบวนการที่ตรงกันข้ามกับการปล่อยรังสี แทนที่อะตอมของเราที่เป็นกัมมันตรังสีจะปล่อยรังสีออกมา ในกระบวนการ neutrino capture อะตอมของเราจะดูดซับนิวทริโนตัวหนึ่งเพื่อเปลี่ยนธาตุของมัน อย่างเช่นจาก gallium กลายเป็นเจอร์เมเนียม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็จะพยายามวัดว่าจาก ห้าสิบเจ็ด ตันของ gallium ที่มีในตอนแรก หลังจากที่มันโดนนิวทริโนแล้ว gallium มาเหลือเท่าไหร่ แล้วมันกลายเป็นเจอร์เมเนียมเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็ได้ค้นพบว่าจำนวนของเจอร์เมเนียมที่เขาเจอมันน้อยกว่าที่เราคำนวณไว้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่แค่นี้ยังไม่พอที่จะพิสูจน์ว่าทฤษฎีปัจจุบันเราผิด เพราะว่าค่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราวัดค่าต่างๆไม่ตรง นักวิทยาศาสตร์ก็เลยไปทำการทดลองเพิ่ม เขาได้วัด half life ของธาตุเจอร์เมเนียมใหม่ ซึ่งเขาก็ค้นพบว่ามันก็ตรงกับค่าที่เขาใช้ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และเขาก็ได้ไปคำนวณใหม่ว่าโอกาสที่นิวทริโนของเราจะมาสัมผัสกับ gallium มันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็ได้ค้นพบว่ามันก็ไม่เปลี่ยนไปมาก ถึงทุกวันนี้ความแตกต่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ยังอยู่ ไม่ว่าเราจะทำการทดลองนี้ยังไง ใช้นิวทริโนที่มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือใช้นิวทริโนที่มาจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของเรา ความแตกต่างอันนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ก็ตามยังไม่มีใครที่ตอบได้ว่าความแตกต่างอันนี้มันเป็นเพราะว่าการทดลองของเรามันผิด หรือว่าทฤษฎีของเรามันผิดจริงๆ